สวัสดีครับพบกับดุ๊กนะครับกับช่อง No Name ดุ๊กมาพร้อมกับ 500 SEL นะครับโฉม W140 ปี 93หลังจากที่ได้มีภาพนิ่งไปให้ สมาชิก No Name นะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันเบื้องต้นนะครับวันนี้มาแล้วฮะคลิปรีวิวนะครับ รีวิวช้านิดนึงเนื่องจากสภาพอากาศช่วงนี้กรุงเทพฝนตกมั่งแดดมั่งวันนี้แดดก็เลยรีบรีวิวกันให้ดูนะครับคันนี้เป็น W140 รหัส 500 SEL นะครับรถปี 93 มือเดียวไมล์ 50,000 แท้ประวัติศูนย์ตลอดคันนี้ราคาไม่ถูกเลยนะครับคันนี้ขายแพง 549,000 บาทครับผมแพงยังไงสมบูรณ์ขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าครับ ผมก็เริ่มจากห้องเครื่องเช่นเคยนะครับ โอเค ชัดๆนะครับ ห้องเครื่องเอี่ยมๆนะฮะไม่น่าเชื่อว่าจะยังมีสภาพนี้อยู่นะครับให้ได้เจอคันนี้ก็เป็นเครื่องเบนซิน V8 นะครับไม่มีเทอร์โบเกียร์ออโต้4 สปีด ก็แรงม้าตามสเปคที่เขาเคลมนะ231แรงม้าซึ่งถือว่าแรงมากละในสมัยนั้นอัตราการสิ้นเปลืองไม่ต้องพูดถึงครับ8 โลลิตรมีให้เห็นสบายๆนะครับ ให้ดูสภาพเนาะ คันหน้า คือรถเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากๆจริงๆนะครับ น็อตเดิมนี่ไม่ขยับนะประวัติศูนย์ตลอดโอ้โห เดี๋ยวมาดูรอบคันกันดีกว่าครับผมรุ่นนี้ยังไม่มีไฟออโต้ปัดน้ำฝนก็ยังไม่ออโต้นะครับยังเป็น manual อยู่แต่ก็ถือว่าออปชั่นเต็มสุดๆแล้วในสมัยนั้นนะมาดูไฟหน้าโคมไฟหน้าใหญ่ๆนะครับตามสไตล์เบนซ์ยุคนั้นเนาะนะครับบางคนเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นประวานดาวยังเป็นดาวลอยกระจังหน้าโครเมียมนะครับ สีนี่เดิมๆเลยนะไม่ได้มีการทำสีเพิ่มเติมสภาพสีสวยมากจริงล้อเดิมครับเป็นล้อไซส์16มาพร้อมกับยาง235 60ล้อยังแทบจะไม่มีรอยฟุตบาทเลยอ่ะเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับ คันนี้มีซันรูฟด้วยนะนี่ เดี๋ยวไว้นั่งในรถแล้วค่อยลองเปิดให้ดูเนาะ นะครับ ประตูดูด4บานใช้งานได้ทั้งหมดนะครับสมบูรณ์ คิ้วโครเมียมคาดข้างๆนี่ก็คือยังไม่มีรอยเลย นะกระจกยังใสๆปกติเราจะเห็นพวก S280 หรือว่า S280 ที่โฉม W220 นะฮะตัวตาเหี่ยวหรือ S โฉม140 แบบเนี้ยที่กระจกมันจะเป็นฝ้าๆเป็นลายๆ คันนี้ กระจกยังไม่เป็นฝ้าเลย และไอ้ตัวกระจกเนี่ยถ้าเบิกจากโรงงานเนี่ยราคาสูงมากๆจอดในร่มตลอดอะเนาะ นะฮะ เจ้าของเดิมนี่ก็คือดูแลดีสุดๆจริงๆนะครับยางหลังนะฮะ ใครได้ไปก็เอาไปเปลี่ยนยางซะหน่อยนึงนะครับคือดอกยางมันยังเต็มแหละแต่ปีมันเก่าหน่อยนะครับเป็นปี16โอเคไฟท้ายสภาพเนียนๆเลย นะครับข้างหลังก็จะเจอกับ Badge 500 SEL ท่อไอเสียโยงมาออกซ้ายล่างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูห้องเก็บของ หรือในส่วนสัมภาระด้านท้ายกันนะครับ เป็นไขกุญแจนะฮะ นี่ นะครับมือจับเขาจะดีดออกมาเวลากดไป ข้างหลังก็จะเป็น power amp นะครับ ที่ เจ้าของเดิมใส่ไว้นะครับผม ช่องยางอะไหล่นะฮะ สภาพตัวถังสวยๆสีสวยๆนะครับใครที่หารุ่นนี้เก็บ ดูคิดว่า เหมาะสมมากๆนะครับด้วยประการทั้งปวง เดี๋ยวไปดูภายในรถกันดีกว่าครับ เปิดมาก็จะพบกับการตกแต่งสีเทานะครับผมแล้วก็มีลายไม้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับในส่วนของเบาะหน้า memory ด้วยนะ3ตำแหน่งนะครับเบาะคู่หน้าทั้งซ้ายทั้งขวา memory 3ตำแหน่งนะครับ ก็ให้ดูสภาพภายในกัน นะฮะ กุญแจก็เสียบตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มปรับระดับไฟหน้าเนาะแล้วก็ ไฟหรี่ไฟใหญ่นะครับปุ่มปลดเบรกมือนะครับเบรกมือหรือ parking brake อันนี้ก็จะเป็นเท้าซ้ายนะครับผมแบบนี้นะฮะ แล้วพวงมาลัยมันปรับไฟฟ้าเนี่ยปุ่มปรับพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าครับผม กุญแจนะครับนี่จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ immobilizer แบบนี้ มี2ดอกนะครับ กุญแจเดิมมี2ดอก ยังไม่แตกรายงานเลยนะสภาพพลาสติกยังดีเลยนะฮะ ก็ขออนุญาตสตาร์ทกันนะครับ สตาร์ทแล้วก็เครื่อง V8 ก็จะ เสียงกระหึ่มเงียบๆงึมๆนะฮะ เลขไมล์ 56,000 นี้เลขไมล์แท้นะครับ สุดจริงๆนะฮะ กระจกในส่วนของหน้าปัดเนี่ยยังใสอยู่เลยนะครับ พวงมาลัยก็สภาพสวยๆนะครับผม การปัดน้ำฝนอยู่นี่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวก็รวมอยู่ด้านซ้ายตรงนี้เป็น Cruise Control นะครับ ลายไม้สวยๆแอร์ดิจิตอล2โซนนะเนี่ย ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็ ตรงนี้ช่องเก็บของนะฮะให้ดูช่องเก็บของ เป็นปุ่มกดทางซ้ายมือนะครับที่ใส่แว่นตาเนาะ แล้วก็เก็บหน้า Book Service ก็ยังอยู่ครบนะครับ โอเค ด้านล่างมาตรงนี้เป็น ม่านหลังนะฮะ ใช้งานได้ สมบูรณ์นะครับ ม่านหลังใช้งานได้ควบคุมกระจกไฟฟ้าต่างๆนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเกียร์ออโต้4 สปีด นะครับมีโหมดให้ด้วยนะ Economic กับ Sport โอ้โห สุดๆจริงๆนะครับ ช่องเก็บสตางค์นะครับ ที่เก็บของในส่วนของ ตรงพนักวางแขนนะครับ เปิดมาด้านใต้นะครับ เบาะเดิมไม่มีรอยขาด สภาพสวยงามนะครับ มีซันรูฟขอเปิดให้ดูซะหน่อย นะครับถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนแต่ก็ต้องลอง ซันรูฟเขาจะไม่ได้แยกตัวแผ่นปิดนะครับก็คือเปิดมันเปิดอย่างนี้เลยนะฮะทั้งแผ่น นะครับ โอเคสภาพสวยมากๆเมื่อกี้ดุ๊กพูดถึงพวงมาลัยปรับไฟฟ้านี่นะครับ ขึ้นลง เข้าออกด้วยนะครับรถปี 93 พวงมาลัยปรับไฟฟ้า 4 ทิศทาง โอ้โห เดี๋ยวลองไปนั่งข้างหลังกันดูครับมานั่งข้างหลังกันแล้วครับผมไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องที่วางขาเหลือเกือบฟุตนะฮะ แต่ประเด็นก็คือนี่ มันมีช่องแอร์หลัง และปรับความแรงพัดลมได้ปรับอุณหภูมิได้นี่รถปี 93 นะปี 93 ปีนี้ปี 2021 ก็เกือบ 20 ปีเหมือนกันนะครับยางยืดสภาพยังสมบูรณ์ดีในส่วนของ ช่องเก็บเอกสารนะครับแล้วก็เบาะหลังปรับไฟฟ้านะฮะ ปรับไฟฟ้านะครับผม ในส่วนของที่นั่งด้านหลังเนี่ยก็จะสามารถปรับได้นะครับ ก็คือ ตัวพนักพิงนะครับ กับตัวศีรษะนะฮะ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังไม่ได้ นะครับ ตัวนี้ทำเป็นปุ่มเอาไว้สำหรับปรับ เบาะ คนนั่งด้านหน้าก็คือเลือกสวิตช์ตัวนี้ เพิ่มพื้นที่วางขาเราก็เลื่อนไปนะครับ นี่เหมือนรถรุ่นเดี๋ยวนี้เลย นะฮะ ปรับพนักพิงปรับอะไรได้นะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้ก็คือที่นั่งผู้บริหารหรือที่นั่งเจ้าสัวของเจ้าของรถ เจ้าที่แล้วนั่นเองนะครับ มีกระจก นี่ พร้อมไฟให้นะครับผม แล้วก็ มาดูที่วางแขนกันนะครับ เนียบเนียบเอี่ยมเอี่ยมเลย นะฮะช่องใส่แก้วน้ำนะครับ First Aid หรืออุปกรณ์ปฐมพยาบาลมันยังมีอยู่เลยเนี่ย พลาสติกยังไม่กรอบเลยอ่ะ โอ้โห สุดๆนะครับ ออปชั่นฟังก์ชันแบบเต็มมากๆนะฮะก็ใครสนใจนะครับ มาลองชมกันได้ เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ W140 ปี 93 549,000 ครับ
ก็เรียบร้อยกันไปนะครับ สำหรับสภาพความสมบูรณ์ความสวยงามของเจ้า W140 คันนี้ ไม่เคยรีวิว 140 ที่สภาพสมบูรณ์ขนาดนี้มาก่อนนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่าง โอ้โห ใช้งานได้ แทบจะครบทุกฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ เดิมๆหมดเลยทั้งคันนะฮะโอเคมาทวนกันนิดนึงนะครับ รถมือเดียวนะ ปี 93 เลขไมล์แท้ประมาณ 50,000 กว่าๆนะครับ 56,000 ตามที่ในคลิปที่ได้ดูไป 549,000 ดูว่าสภาพนี้ราคานี้ สมราคาแล้วกันนะครับ สมราคามาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้าง อ้าว 500 SEL เป็นรถในฝันใครนะครับ ตอนนี้เอื้อมถึงง่ายแล้ว ตอนออกห้างใหม่ๆ ดุ๊กก็คิดว่ามันก็น่าจะเกือบ10 ล้านอยู่อะน่าจะ 7-8 ล้านได้ ถ้าใครมีข้อมูลบอกดุ๊กด้วยนะ คันนี้ปี 93 แน่นอนจัด Finance ไม่ได้แล้วต้องเป็นซื้อเงินสดนะครับ แล้วก็รถไซส์ใหญ่แบบนี้นั่งสบายๆนะครับ 4 คนเนี่ยเหมือนปูพรมไปเลยนะครับ สภาพความสมบูรณ์คันนี้มันก็สุดๆจริงๆ สนใจยังไงติดต่อกันเข้ามา ลิงก์ไลน์ด้านล่าง หรือ QR code ที่เราได้ขึ้นให้ไว้ แต่แน่นอนด่วนที่สุดครับ โทรมาได้เลยครับ น้องแจมรอรับสายอยู่ คันเดิมไม่ได้ใช้เรารับเทิร์น คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับ ฝากติดตามกันด้วย แล้วก็สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง No Name นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนรถใหม่เวลามีเข้ามานะฮะครับผม เป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับ วันนี้ดุ๊กขอตัวแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ